เรื่องราวดีๆได้เกิด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องแพนพี่หมีคะ
แพนจ๋าในที่สุดก็มาถึงวัน
เรื่องราวดีๆ
ค่ะ
นี้
เกิดขึ้นแล้วในวันนี้
เรื่องราวดีๆค่ะ <laughs> ค่ะก็
เป็นไงบ้างความรู้สึก
ตื่นเต้นค่ะ เพิ่งมาตื่นเต้นเมื่อเช้านี้ ตอนที่แบบแขกมาเร็วกว่าที่เราตั้งใจอีกเนาะ แล้วก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากค่ะ เพราะว่ามันมันมองไปทางไหนก็คือมีแต่คนที่เรารัก แล้วก็เรารู้จัก บางคนไม่ได้เจอกันนานมาก แม้กระทั่งญาติๆเพื่อนๆ ทุกคนก็มาร่วมแสดงความยินดีกันค่ะ ก็เป็นเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆ ก็เป็นเป็นความตั้งใจจริงๆว่าอยากได้บรรยากาศแบบนี้ มีหลานๆอยู่คุณพ่อคุณแม่เพื่อนๆทุกคนอะไรเงี้ยนะคะ รวมถึงพี่ๆนักข่าวทุกคนด้วยที่วันนี้ได้ได้มาอยู่ด้วยกันในในโมเมนต์ช่วงเวลาตรงนี้ค่ะ
เมื่อคืนนอนหลับไหมคะ
สองชั่วโมงเท่านั้นค่ะ <laughs> กว่าจะได้เราก็ตื่นเต้นพอมามาเห็นสถานที่อะไรเงี้ยค่ะ จากที่แบบที่เป็นแค่แปลนภาพจนมาเห็นของจริงว่าแบบโอ้โหเป็นเป็นภูเขาต้นไม้อะไรเงี้ยก็แบบได้ได้นั่งมองอยู่แบบพักใหญ่ๆเหมือนกันนะคะ แล้วก็จนมาเห็นแบบสมบูรณ์ก็คือตอนตอนเช้าเลยค่ะ
ระยะเวลาสิบกว่าปีที่ควงคู่กันมาผ่านอุปสรรคอะไรมาเยอะแยะก็มาถึงวันนี้แล้วเป็นไงบ้างครับพี่หมี
ก็ยังไงดีก็จะบอก <laughs> ดีครับก็คือเราเหมือนกับเราได้เรียนรู้มาโดยตลอด แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเรียนรู้เนี่ยผมคิดว่าหลังจากวันนี้ไป ไม่น่าจะมีอะไรที่ยากเกินกว่าที่ผ่านมาแล้ว เพราะเราได้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างมาเยอะแล้ว สิ่งที่ยากต่อไปคือการตัดสินใจเนี่ยมันจะไม่ใช่แค่ของคนใดคนหนึ่ง มันจะเป็นการตัดสินใจของเราสองคนตัดสินใจร่วมกันแล้วเดินไปพร้อมๆกันครับ
ค่ะเมื่อเช้านี้ได้รับคำอวยพรอะไรบ้างคะ
โอ้โห
แทนก่อน อืม
เยอะค่ะ
จากคุณแม่ค่ะ
จากคุณแม่ก็เป็นเอ่อเรื่องของการแสดงความยินดีใช่ไหมคะ แล้วก็จริงๆก็เป็นเรื่องของเหมือนกับการที่เอ่อรักดูแลเข้าใจแล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกัน และอย่างของพี่หมีเองก็จะบอกว่าถ้าเราจะอยู่กันดีก็ต้องพูดคำเดียวว่า
ครับ <laughs>
<laughs> ก็เลยบอกว่าโอเคค่ะโอเค ก็จริงๆพันว่าเราก็ยังคงต้องใช้ความเข้าใจกันเสมอในทุกๆเรื่องอะค่ะ เป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่เรียกว่าเป็นเป็นพรที่ให้เรามาโดยตลอด หรือแม้กระทั่งการที่เราต้องไม่ไม่คาดหวัง หมายถึงถ้าเราให้ร้อยอย่าคาดหวังว่าเราจะได้กลับมา คือทำด้วยใจด้วยความตั้งใจที่เราจะทำให้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อดทนกับหมายถึงว่าทุกๆอย่างที่มันจะเกิดขึ้น เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรอีกนะคะ ก็ได้ได้รับพรจริงๆต้องบอกว่ามากมายจริงๆ ทั้งจากคุณพ่อคุณแม่ของทั้งสองครอบครัว แล้วก็เอ่อผู้ใหญ่หลายๆท่านที่เราเอ่อมีโอกาสได้กราบแล้วก็ได้เจอในวันนี้ค่ะ
ทางทางพี่หมีแล้วครับ
ของพี่หมีอะตัวคุณแม่
ขอคำถามอีกทีนะฮะ
เขาคำอวยพรที่แบบว่าพี่หมี
คำอวยพร
ผู้ใหญ่
จากผู้ใหญ่
อ๋อก็ก็ให้ ต้องใช้ความเข้าใจกันมากขึ้น แล้วก็ต้องคุยกันให้มากขึ้น แล้วก็แล้วก็มีอะไรเนี่ยอย่าใช้อารมณ์ ให้มีเหตุผลมีสติ และก็สิ่งสุดท้ายที่ที่ผู้หลักผู้ใหญ่ได้อวยพรเยอะๆก็คือจำไว้อย่างเดียวว่าครับ <laughs> เท่านั้นเองครับ และทุกอย่างจะราบรื่นแกอวยพรกันแบบนี้ครับ
แม่หน่อยแม่หน่อยฝากฝังลูกสาวคนนี้ยังไงบ้างคะ
ก็ฝากให้ช่วยดูแลให้อย่างดีที่สุด และซึ่งเป็นมันก็เป็นความตั้งใจของของผมอยู่แล้ว ที่จะดูแลเขาให้ดีที่สุด
ถ้าฝั่งแพรฮะทางฝั่งพี่หมีเขาครอบครัวพี่หมีเขาฝากดูแลพี่หมี
ค่ะ เขาก็บอกว่าฝากดูแลลูกหมีของแม่ด้วย <laughs> ลูกหมีก็เลยว่าค่ะค่ะคุณแม่ก็จะได้พี่หมีเป็นแบบเป็นลูกหมีตลอดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เลยบอกว่าโอ้ค่ะคุณแม่ก็คือเรียกว่าช่วยกันดูแลซึ่งกันและกันดีกว่าอะไรที่ขาดก็เติมอะไรที่มันมันมากไปแล้วก็
เยอะไปก็ลดลง
ลดลงอะไรเงี้ยค่ะมันก็ไม่มีใคร
อืม
perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์เราไม่ได้ทำดีตลอดแต่ว่ามันก็พยายามที่จะมา balance กันให้ให้ได้มากที่สุดค่ะ
จริงๆเมื่อเช้ามี moment ที่พี่หมีเซอร์ไพรส์พี่แพนด้วยไหมคะร้องคุกเข่า
คุกเข่าสวมแหวน
อ่า
ค่ะ
<laughs> คือจริงๆจริงๆใช่ครับเป็น moment ที่เซอร์ไพรส์ผมก็มีเซอร์ไพรส์พ่อกับแม่โดยการที่ไปกราบพ่อกับแม่นะครับ แล้วก็มาเซอร์ไพรส์แพนต่ออีกทีหนึ่งเขาก็ก็มันก็น่าจะเป็นอะไรที่ตกใจพอสมควรเนาะ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ค่ะไม่นึกว่าก็ที่คุยกันว่าเป็นแบบนึงพอถึงเวลาก็เอ๊ะมีอีกแบบนึง
บรรยากาศทุกอย่างมันมันมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่า
ใช่ค่ะ
เออ อันนี้ดีกว่า แบบนี้ดีกว่า
แทน
ทำไมพี่หมีถึงเลือกที่จะคุกเข่าในวินาทีตอนนั้นนะคะ
แทนที่ร้องที่ร้องไห้
ก็ก็อยากจะอยากจะให้ให้ให้เขาได้รับทราบว่าเราอยากที่จะดูแลเขาไปตลอดในเวลาที่ผมยังสามารถทำได้และก็ยังมีพลังอยู่
แทนตอนที่แทนร้องไห้ตอนที่พี่บอยมาร้องเพลงเซอร์ไพรส์อยากให้เล่าความรู้สึกอะไรของแทนหน่อย
อืม เออคือเซอร์ไพรส์ตรงที่ว่าพี่เราสองคนเหมือนเป็นแฟนคลับพี่บอยค่ะพี่บอยพี่เจี๊ยบคือรักกันอยู่แล้วแล้วเราก็มีความตั้งใจว่าก็อยากเหมือนเชิญพี่ๆมาร่วมงานอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็บอกถามไปแล้วพี่เจี๊ยบก็บอกว่าพี่ไม่ว่างพี่อยู่ต่างจังหวัดเราก็โอเคโอเคเดี๋ยวถ้ามีงาน reception เราก็จะเรียนเชิญพี่ๆกันมาอีกทีนึงอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่ได้คาดหวังไม่ได้ไม่ได้เอะใจไม่ได้รู้เรื่องอะไรเข้าใจว่าเป็นเป็นพี่ลิเดียเพราะว่ามีการมีการสับหลอกหลายแต่หลายตลบมาก
ไม่
<laughs> เราก็แบบโอเคเข้าใจแบบนั้นจนแบบพอเราก็เอ๊ะทำไมไม่ออกมาสักทีคือมี intro สักพักก็โอเครอเดี๋ยวน่าจะมาพอออกมาเป็นพี่บอยก็เลยเป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์เพราะไม่คิดว่าพี่หมีจะเตรียมสิ่งนี้ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนเป็นพี่ๆที่รักแล้วก็มาอยู่ในใน moment ในช่วงวันสำคัญของเราค่ะ
ใช่ ก็ต้องก็ต้องก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแมทกับลิเดีย
ค่ะ
ที่ร่วมร่วมปกปิดกันมาด้วยกันร่วมเล่นเล่นเกมนี้มาด้วยกัน แล้วก็ต้อง
เรื่องเล่นเราจริงจังมากนะคะ
เล่นเล่นเราจริงจังมาก แล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่บอยพี่เจี๊ยบที่แบบเอ่อช่วยกันจนวันนี้เกิดเกิดผลสำเร็จอย่างที่ผมพูดบนเวทีครับว่า จริงๆแล้วเมื่อคืนนี้เกือบจะแผนแตกแล้ว เพราะว่าจังหวะสวนกันนิดเดียว ก็เลยโชคดีครับที่ไม่ได้มีแผนแตกก็เลยได้เซอร์ไพรส์วันนี้โดนสำเร็จ
ค่ะ แล้วก็อีกอีกท่านหนึ่งที่เซอร์ไพรส์มากที่แบบว่าวันนี้เต็มที่มากก็คือพี่กัน
อ่าใช่ใช่ใช่
แล้วก็พี่ลิซ่าคือแบบเต็มเหนียวมากคือน้องเชิญมาแพนเชิญตั้งแต่แรกว่าพี่กันมาเป็นพิธีกรให้หน่อย มาโหได้เลยเต็มที่ทุกอย่างเอาอะไรบอกมาคือจัดให้หมดทุกอย่าง
Energy เต็มมาก
Energy เต็มมากแล้ววันนี้ก็คือ handle ทุกอย่างจนแบบเสร็จสรรพให้เราได้ถ่ายรูปกับแขกกับย่าอะไรเงี้ยนะคะ
ใช่ ครบทุกคน
ไม่เหนื่อยไม่บ่นช่วยแบบเต็มพลังนะคะ แล้วก็พี่ลิซ่าด้วย
ใช่
ก็ก็ขอบคุณมากๆจริงๆที่ที่มาเป็นส่วนหนึ่งของเราสองคนค่ะ
ครับ
ถามถึงแผนเจ็ดชุดเลยค่ะยังไงคะ
เออ
ค่ะ
วันนี้ชุดเยอะมากอ่ะ
ชุดเยอะ
เออ
โอ้โหเล่นเอาผมเหนื่อยอ่ะ
ใครเป็นคนคิดกันว่าแบบอยากต้องเจ็ดชุดขนาดนี้
ค่ะ
คอนเซ็ปต์หรือ
คือด้วยความที่เหมือนกับเราเราเราโตจากการเป็นนางแบบอะค่ะ
เออ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะชอบ quick change อยากชอบเปลี่ยนเสื้อผ้า
ไม่แล้วต้องต้องขอเบรกตรงนี้นิดนึงว่าคิดถึงผมบ้างไหม
บ่อยๆ พี่หมีบอกว่า
ตอนแรกจะผมจะต้องโดนเท่ากันแต่นี่ผมก็เลยขอลดลงมา
บอกว่าพี่ไม่ใช่สายแฟร์นะช่วยนึกถึงพี่นิดนึง แต่ก็แต่ว่าเราก็ก็เลยบอกว่าโอเคพี่หมีนั้นเปลี่ยนเปลี่ยนเท่าที่พี่หมีแบบเป็นเป็นไปได้ไหวอะไรเงี้ยค่ะ
ไหว
แล้วก็อย่างของแพนเองก็ได้รับโอกาสดีๆจากพี่ๆดีไซเนอร์ที่เรามีโอกาสได้ทำงานกันมาตลอดตั้งแต่เด็กจนมาถึงณปัจจุบันนี้อะค่ะ พี่ๆเมตตาแล้วน่ารักมากคือใส่ใจในทุกๆ detail จริงๆ
ใช่
เจ็ดแบรนด์ในวันนี้ที่มีโอกาสได้ใส่ก็พยายามจะจัดสรรทุกอย่างให้ได้ให้ได้มี moment ในวันนี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างอย่างชุดที่มาแถลงข่าวมีคอนเซ็ปต์หรือว่าความอะไรยังไงไหมครับ
ชุดนี้ใช่ไหมคะชุดนี้ของ Theater ค่ะ
เรื่องราวยังไงบ้าง
โดยพี่จอมนะคะ แล้วก็พี่อาร์ตอารยาช่วยกันดีไซน์ค่ะ คือจริงๆทุกแบรนด์อะแผนที่เราเดินเข้าไปจะบอกว่า พี่อาร์ตมองยังไง พี่จอมมองยังไง หรือแม้กระทั่งพี่เต้ พี่ยุ้ยแบรนด์ทูบ คณาพจน์นรงค์ หรือว่าจะเป็นเอ่อตูตี หรือเอ่อเจนสุดา ฟินาเล่ ทุกแบรนด์เนี่ยคือเราบอก
อืม
ตกหล่นอะไรไปไหมคะ ครบเจ็ดไหมคะ
ครบครบครบ
ก็จะบอกว่าคือพี่ๆมองเรายังไงก็อยากให้เหมือนกับดีไซน์ในในแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พอใส่ออกมาทุกชุดมันคือ character ของแต่ละแบรนด์ของแต่ละคนจริงๆที่ดีไซน์แล้วตั้งใจให้เราคือมี
ใช่
detail แม้กระทั่งคำพูดแฮชแท็กวันที่เขียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือแม้กระทั่งชุดนี้เนี่ยพี่อาร์ตก็จะบอกว่า เธอหน้าหมวยขนาดเนี้ย เธอก็ต้องเป็นคอนเซปต์นี้แหละ เป็นแบบดูเป็นอาหมวยเป็นจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็
ไม่แต่จะมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่จะเป็นสีอันนอกเนี่ยครับผมก็ได้มีโอกาสได้คุยกับพี่ๆแล้วก็คือโดยส่วนตัวเป็นคนชอบสีส้มแต่ก็เอาพยายามเอาส้มมาเปลี่ยนมาปรับมาอะไรต่างๆจนออกมาเป็นสีนี้พอไปสีนี้ปุ๊บก็เลยทำให้ชิ้นเนี้ยเป็นชิ้นเดียวกันแล้วก็ชิ้นข้างในก็คือเป็นชิ้นเดียวกันอีกเหมือนกันก็คือพี่เขาก็จะมีความละเอียดอ่อนในเรื่องรายละเอียดต่าง
ปรับ และ detail ส่วนหนึ่งที่บอกคือว่าเราอยากได้ความเป็นผ้าไทยหรือผ้าไหมอะค่ะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชุด
ๆใช่
คือไม่มากก็น้อย หรือถ้าบางชุดไม่มีก็ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเหมือนถึงด้วยความที่เราชอบใส่ผ้าไทยก็เลยคิดว่าถ้ามาอิงมีส่วนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ๆก็ดีไซน์กันอย่างเต็มที่ค่ะ
ครับ
ชีวิตหลังจากนี้นะคะครอบครัวแล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ย
อ่านะครับ
ค่ะ
plan เป็นยังไงบ้างเอ่ย มีลูกเลยไหม
<laughs> สักพักดีกว่า
<laughs> ตามนั้นค่ะ <laughs> แต่ก็ก็ดูตามจังหวะเวลาค่ะแต่พี่ๆทุกคนก็จะบอกว่ามันอะไรมันไม่ใช่อะไรที่มันกะเกณฑ์ได้เนาะมันไม่ใช่ว่าแบบเมื่อเมื่อมันไม่มีเมื่อพร้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่ว่าณตอนนี้ก็คือยังยังเหมือนมีงานที่ต้องทำเนาะมีความรับผิดชอบในในงานของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คงอีกสักระยะหนึ่งค่ะ
<laughs> ใช่ใช่
แต่ว่าอีกอีกสักกี่ปีดีคะปีสองปีเกินเกินกว่านั้นไหม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันดีกว่ากะเกณฑ์ไม่ได้บางที
<laughs> ก็เดี๋ยวอาจจะดูดูจังหวะนิดนึงค่ะ
ใช่
ส่วนของเรือนหอนะครับว่ายังไงอยู่
เออ
ค่ะ
บ้านแม่แทนหรือว่า
บ้านใคร
ค่ะ
จะบ้านพี่หมีหรือว่า
เนื่องจากตอนนี้เราอยู่ใกล้ๆกันอยู่แล้วค่ะก็อาจจะแบบไปไปมาๆเนาะก็คือได้ดูแลคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองครอบครัวกันค่ะ
ไปไปมามาใช่
คือใช้ทั้งสองบ้านไปก่อน
ใช่ใช่ค่ะ
และมีแผนที่จะสร้างบ้านเรือนหอของตัวเอง
จริงๆอาจจะมา renovate ที่เราอยู่กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ยังค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆขยับกันไปอะไรเงี้ยค่ะเพราะรู้สึกว่าเราก็ไม่ได้อยากให้อะไรแตกต่างไปจากหมายถึงว่าน้องไม่ได้รู้สึกว่ามันแตกต่างไปจากเดิมจากที่เราเป็นอยู่อะไรเงี้ยค่ะก็ค่อยๆปรับกันไปในบางส่วนค่ะ
ถูกต้อง
แต่ว่าแต่งงานแล้วแพนยังทำงานเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเหมือนเดิม
นี่
คือจะไม่เบาลงใช่ไหม
ใช่ค่ะ อุ๊ยเรียกก็เรียกว่าจัดสรรเวลาให้มากขึ้นดีกว่าก็มีอีกอีกบทบาทอีกอีกหน้าที่ที่เราต้องทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็จะพยายามจัดสรรทุกอย่างให้ดีที่สุดค่ะอืม
งั้นพี่ขออนุญาตถามนิดนึงสินสอดทองมั่นครับวันนี้เดือนนี้เท่าไหร่อยู่ยังไงฮะ
ค่ะ
อ่าเป็นอันนี้ขออนุญาตเป็นส่วนของภายในของเรากันเองดีกว่าครับขอบคุณมากครับ
ค่ะเป็นเป็นสองครอบครัวที่เราคุยกันค่ะ
ใช่ใช่ที่เราคุยกันครับผม
ก็ happy กันทั้งสองฝ่ายค่ะ
ฮะ
ที่
ตอนถามถึงคำมั่นสัญญาเลยค่ะที่ให้กัน
ค่ะ
อ่ะพี่หมีก่อนค่ะ
มันมันมีความคำพูดอะไรที่แบบว่า
ที่มาให้สัญญากับใคร
ตั้งใจ
อ๋อก็
กันบ้าง
จะแบบว่า
ก็คือเราเราผมสัญญาไว้ว่าไงเราก็จะดูแลกันให้ดีที่สุดแล้วก็ดูแลกันตลอดไปครับก็
ค่ะ
ก็เหมือนที่ผมพูดบนบนเวทีว่าทุก moment ทุกนาทีในอดีตที่ผ่านมาจนถึงนาทีนี้และนาทีต่อไปเนี่ยทุกนาทีคือมีค่ามากๆเราก็จะทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดครับ
อือฮึค่ะแล้วก็เราคงใช้ความเข้าใจหรือการพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่ให้ทุกอย่างมันมันดีที่สุดอะไรเงี้ยค่ะตราบเท่าที่เรายังคงมีความสุขที่จะอยู่ด้วยกันแบบนี้อะไรเงี้ยนะคะก็ให้เราประคับประคองทุกสิ่งทุกอย่างเนาะด้วยด้วยด้วยกำลังกายกำลังใจที่ดีค่ะ
ใช่
สิบกว่าปีที่ผ่านมาพี่แพนกับผู้ชายคนนี้มีความหมายหรือว่าประทับใจกับเราอย่างไรบ้าง
โอ้เยอะแยะค่ะคือจริงๆเขา
ทุกรส
ทุกรส <laughs> เหมือนมีหลายคนอยู่ในคนเดียว <laughs> ก็เรียกว่าเสมอได้ไหมคะ
<laughs> ได้ไหมเอ่ย
อันนี้ว่าไหมอันไหนหอน
เสียงไมค์หรือเสียงอะไรสักอย่าง
แป๊บนึงนะคะ
ได้ไหมคะ
ไม่หกค่ะค่ะ
ของใครไหมคะ
ไปแล้วครับ
ของใครเอ่ย
ไม่ไม่
โรงแรม ไปงาน
ไม่งานปะ
ลำโพงงานอ่ะ ลำโพงงาน
อ๋อไม่ไม่เกี่ยวเราโอเคค่ะ
ต่อเลยครับ
อ่ะให้ต่อเลยครับ
ได้เนาะ
ความประทับใจ
คือพี่หมีก็เป็นเสมอต้นเสมอปลายค่ะเหมือนเดิมคือตั้งแต่แรกที่เจอกันอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เอ่อเรียกว่าเข้ามา เขาเรียกว่าให้ปิดไหมคะ
แป๊บนึงเดี๋ยวปิดลำโพง
ได้ได้ได้มันวีดใช่ไหม
ปิดลำโพงดีกว่าแฟนรู้สึก
เดี๋ยวขอขอขอถามย้อนไปตอนเสื้อผ้าของของของทางผม
โมเมนต์ที่ดีด้วย
อยากจะมีอะไรอยากจะจะ
Detail เหรอ
อ่ะได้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 
detail เล็กๆน้อยๆกับที่พี่ๆทุกคน
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หมีพูดขึ้นมาเลยเดี๋ยวไปตัดใหม่
ได้
โอ
ได้
ได้ค่ะ
เคโอเค
อ่ะ
เดี๋ยวรออันนี้ก่อนเนาะ
เรื่องชุดพี่หมีนะครับเป็นไงบ้างคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรออันนี้รออันนี้
อ่ะเดี๋ยวมีใครรอ
มันก็จะมีมี
เอาอันนี้
เขาลอง
พี่
ไม่
ที่
พูดถึงพี่หมีแบบ
แล้วก็มีเบิ้มมีเบิ้มอีกคนนึง
ก็คือ เดี๋ยวเราพูด เป็นเป็นแบรนด์
Black Diamond เออ
แบรนด์ไปแล้วกันนะ ไม่ต้องลง
ได้ค่ะ
detail ชื่อพี่ก่อนนะจำไม่ได้
ไม่ต้องลงไม่ต้องลง พี่ค่ะ ได้พี่หมีจำได้ไหม
เออ
อ่าโอเค
โอเค
พี่หมีคะเรื่องชุดยังไงคะชุดพี่หมี
ก็คือ
โอ้โห
<laughs>
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ค่ะ โอเค
คือ อยากจะให้ให้รายละเอียดในในเสื้อผ้าครับ เริ่มต้นจากชุดเมื่อเช้าเนี่ยครับ คือเราเป็นคนชอบผ้าลินิน เราเป็นคนชอบรายละเอียดต่างๆในเสื้อผ้า แล้ว พี่ของแบบแบรนด์ Tube Gallery ครับ แกก็ส่งความเข้าใจแล้วก็ใส่ใจในรายละเอียดทุกๆอย่าง แม้กระทั่งจะเป็นสีส้ม เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ แล้วเราได้สัมผัสถึงความใส่ใจในรายละเอียด อันนั้นจะเป็นส่วนชุดแรกที่ผมใส่แล้วชุดที่สองก็คือเป็นแบรนด์ Black Diamond ซึ่ง เป็นรายละเอียดที่ เราจะเลือกเป็นคล้ายๆผ้าดิบ เป็นผ้ากระสอบ ซึ่ง เจ้าของแบรนด์เขาก็ดีไซเนอร์เขาก็เก็บรายละเอียดทุกอย่างได้ดีและเนี้ยบและรวมไปถึงเขาทำให้ถึงชุดของเพื่อนเจ้าบ่าว แล้วก็ครอบครัวของ คุณพ่อพ่อหนุ่ยแล้วก็น้องพัตเตอร์ด้วยนะฮะแล้วก็ชุดเนี้ย ต้องบอกว่า พี่เตียเรอร์พี่จอมเนี่ย
พี่จอม
ทำให้ผมประทับใจในเสื้อผ้าชุดนี้อย่างมาก เพราะว่าแกเก็บรายละเอียดทุกชิ้นส่วนถึงแม้พี่ๆทุกคนจะบ่นว่าทุกครั้งที่มาลองมันหลวมลงทุกครั้งเลย แต่ว่าพี่เขาก็เก็บรายละเอียดแล้วก็ใส่ความตั้งใจให้มามากจริงๆครับ
เก็บกันจน
อยากจะขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลย
ค่ะ
รวมไปถึงทางของพี่ปลา ที่ทำผ้าไหมออกมาที่ โอ้โหแบบเห็นแล้วลองใส่แล้วรู้สึกแบบประทับใจมากๆในรายละเอียด
ค่ะนะคะ กลับมาที่ประทับใจ
กลับมาที่ที่ประทับใจของน้องแพนนะ
ประทับใจ ค่ะ
แผนเริ่มใหม่
เริ่มใหม่ได้เลยค่ะ
อ่ะแพนเรื่องใหม่อีกทีหนึ่ง
ก็จริงๆ พี่หมีเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายค่ะ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเจอกันจนวันนี้ ที่เพิ่มเติมน่าจะเป็นสิ่งที่เหมือนกับเรา พยายามจะปรับจูนหรือมาเติมให้กันอะไรเงี้ยค่ะ บางอย่างที่เรามากไป เราก็ลดลงพี่หมีอะไรที่เยอะไปก็ก็ปรับกันอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่ง มันก็ พยายามหาสมดุลกันมาโดยเสมอนะคะ จนถึงวันนี้ก็จริงๆเหมือนเดิมแล้วก็ห่วงกันตลอดไม่ใช่แค่แพนคนเดียวแต่ว่าเป็นทุกๆคนในครอบครัวของเราค่ะ ก็เลยก็เลย เชื่อมั่นแล้วก็รู้สึกว่าเรา เรา happy ที่ได้อยู่ข้างๆค่ะอืม
ขอบคุณครับ
ค่ะ
เออพี่หมีคะความประทับ
ทางฝั่งพี่หมีบ้าง
ค่ะ
ใจที่มีต่อแฟนสิบเอ็ดปี
เขาเป็นคนที่ใส่ใจในในรายละเอียดของของผมแล้วก็รวมไปถึงครอบครัว รวมไปถึงที่บ้านผมด้วย แล้วก็เป็นคนที่ตั้งใจเสมอต้นเสมอปลายในการที่จะดูแลซึ่งกันและกัน ถึงแม้เวลางานเขาจะยุ่ง เขาจะทำงานหนัก แต่ว่าก็จะไม่ละทิ้งในรายละเอียด แล้วก็มี มีการมีการใส่ใจซึ่งกันและกันและดูแลกันมาโดยตลอดครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือ เขาเป็นคนเรียบง่ายแล้วก็เป็นคน สบายๆในในพื้นฐานความเป็นจิตความจิตใจดีของเขาอะครับ
ถามถึงทริปฮันนีมูนมีบ้างไหมครับวางแผนบ้าง
ค่ะ ทริปใช่ไหมคะจริงๆตอนแรกก็มี plan ว่าเราก็จะขึ้นเหนืออะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะได้พักด้วยแล้วก็ไปทำบุญในวัดที่เราคุ้นเคยและไปกันบ่อยๆได้ไปกราบอะไรเงี้ยนะคะก็เดี๋ยวกำลังหาช่วงจังหวะเวลาอะไรเงี้ยค่ะที่ไม่โดนกับเวลางานค่ะอืม
ใช่
ประมาณนี้
มีอะไรไหมคะ
ค่ะ
ฉลอง
ฉลองฉลองจะเป็นธีมอะไรชุดอะไรพี่อยากรู้
ฉลองค่ะ
<laughs>
<laughs> ตอนนี้กำลังนึกอยู่ว่าเอ๊ะตอนนี้มีมีชุดเข้ามาเรื่อยๆนะ <laughs> นี่กำลัง
มากมากกว่าเจ็ดชุดไหมคิดว่าจะมากกว่าเจ็ดชุดไหมงานฉลองเนี่ย
ค่ะ เอ่อตอนนี้ที่นับคร่าวๆในประมาณได้เกือบห้าแล้ว
ไม่ผมต้องบอกงี้ว่าตอนแรกอะตอนแรกสุดเลยเนี่ยมากกว่าหนึ่งโหลครับ
โอ้
อุ้ย
งานนี้เหรอคะ
การ
ถ้า
เฉพาะ
ใน
คือกว่า
เฉพาะเฉพาะวันนี้หรือว่า
ในในหนึ่ง
ในหนึ่งวัน
เฉพาะงาน
ทั้งเช้าและเย็นที่มารวบรวมกันเนี่ยตอนแรกมากกว่าหนึ่งโหล
ตอนตอนแรกจะจัดทั้งวันตอนแรกที่จะแบบไม่ตอนแรกที่จะเป็นเช้าแล้วเป็นเย็นเลี้ยงทีเดียวจบเพราะฉะนั้นมันก็จะมี sequence ที่เราจะจะจะแยกได้อะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ และคือมากกว่าสิบสองชุดและคือผมต้องตามไปด้วยไง
อันนี้หมดหรือยังอันนี้หมดหรือยังชุดรถกลับบ้านมี
อะไรนะคะ
หมดหรือยังชุดนี้
วันนี้ finale ค่ะจบแล้วค่ะสุดท้าย
ชุดรถกลับบ้าน
<laughs> ให้กับให้กับพี่ๆค่ะ <laughs> ใช่บอกคุณมาก
แล้วแล้วจะงานฉลองนี่ยังไง
งานฉลองก็เอ่อเรา plan ว่าน่าจะอีกประมาณสามเดือนค่ะก็เดี๋ยวจะได้มา plan กันต่อว่าสถานที่ยังไงวันยังไงที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ sequence ต่างๆจะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องขอบคุณป้าตือด้วยพี่โอ๊ตและทีมทุกๆคนวันนี้คือสลบล้มตึงกันไปหมดแล้วแล้วก็ช่วยอย่างเต็มที่ทุกๆอย่างก็เดี๋ยวคง
ครับ ใช่ ใช่
plan กันต่อว่าว่า จะมาใน concept อะไรดีค่ะแต่ก็คงอาจจะแบบ สนุกสนานเฮฮาธีมก็คงไม่พ้นสีสันอย่างที่เราชอบอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ชุดที่เดี๋ยวต้องมาดีไซน์กันต่อว่าจะเป็นยังไงค่ะ
เคาะวันได้หรือยังคะหรือว่า
ยังเลยค่ะตอนนี้ยังไม่ได้เคาะเดี๋ยวจบวันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราเริ่มต้นใหม่
อย่าง
แทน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 โชว์แหวนให้พี่ดูหน่อยจ้ะเห็นว่าพี่หมีตามหามันนานมากวงนี้
ค่ะ ได้ค่ะ
ก็เป็นปีครับเป็นปีเพราะว่ามันมันจะเป็นรายละเอียดที่แบบเขาเรียกว่าเป็น อะไรนะ สี่เหลี่ยม
Princess Cut เหรอ
เป็น Princess Cut ซึ่ง Princess Cut เนี่ย อาจจะไม่ได้ยากในการหาแต่ว่าที่ใช่ไหมเขาเรียก
ใช่ไหมถูกไหม อ๋อ
Princess Cut ใช่ไหมแล้วก็แต่ที่มันยากคือ
อืม
ทุกเมนไอ้ dimension ของเขาอ่ะมันเท่ากันหมด
อืม
แล้วก็ความลึกความอะไรต่างๆทุกอย่างที่มันเป็นองค์ประกอบที่มันลงตัว ทั้งในทุกๆอย่างคือมันค่อนข้าง
เลยใช้เวลา
ลำบากลำบากแล้วก็เลยใช้เวลาหลายปีในกว่าที่จะหามาได้ครับ
ค่ะ
พี่มีวงนี้กี่กะรัตอ่ะ
คราวนี้สามจุด
สามจุดสองค่ะ
แทนโชว์กิน อืม
อืม
นิ่งไว้ก่อนจะแพ้
สวยสวยสวย
ได้ค่ะ
ยืนเลยยืนตรงสวย
ยืนเลยเหรอคะ
เสร็จแล้วนะ
เสร็จแล้วนะเสร็จแล้วจะได้
ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่มาอยู่วันนี้ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณที่สุดนะคะขอบคุณมากค่ะ นะคะ